สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ในนามของนักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยชน และช่องสีฟ้าสีแดงสีดำดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะมาทำข่าวงานของมูลนิธิจราจรนะคะ และตอนนี้อยู่กับท่านประธานเอกจราจรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ก็ทราบข่าวมาว่าตอนนี้มีงานการกุศล
ครับ
เกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นงานอะไรคะพี่เอกคะ
ครับครับ เป็นงานของศึกมวยไทยนะครับลุมพินี World Championship นะครับ
ค่ะ
จัดที่สนามมวยลุมพินีนะครับในเดือนธันวาคม วันที่ 7 ธันวาคมนะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเป็นงานที่ทำโครงการให้กับ
ค่ะ
โครงการอาสาจราจรนะครับ กลุ่มของมูลนิธิและสมาคมต่างๆนะครับที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็มารวมตัวจัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นกองทุนรายได้ส่วนหนึ่งนะครับช่วยเหลือ
ค่ะ
คนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะครับและก็เป็นกองทุนของอาสาจราจรนะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยไม่มีค่าตอบแทนนะครับก็จะเอากองทุนดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือพี่น้องครับ
ค่ะงานจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะคะ
งานจัดขึ้นวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ 2567 นี้นะครับก็เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ เป็นงานแข่งขัน
แข่งขันชกมวย
ค่ะ
ลุมพินีเวิลด์นะครับ
โอ้
ซึ่งงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากสนามมวยลุมพินีนะครับเพื่อให้เรามีรายได้ส่วนหนึ่งเป็นกองทุนให้กับอาสาจราจรครับ
ค่ะ อื มค่ะก็อยากจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ งานนี้ขายบัตรเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะอยากจะให้
ขายบัตร
ท่านประธานพูดเลยค่ะ
ครับเราขายบัตร 2,000 บาทนะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับโดย งานดังกล่าวถ่ายทอดช่อง 8 นะครับ
ช่องแปด
ครับโดยพิธีกรเม็กทิวนะครับ
ว้าว
ขอเชิญพี่น้องนะครับ
พิธีกรชื่อดังด้วย
ชื่อดังครับ
ไม่ธรรมดาเลย
ครับก็ขอเชิญพี่น้องที่สนใจบัตรมวยนะครับ
นะคะ ค่ะ
มาร่วมกันนะครับนอกจากได้ดูมวยมันแล้วก็ได้ทำบุญกุศลนะครับให้กับอาสานะครับที่ทำงานเพื่อประเทศชาติและแผ่นดินครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอยากจะให้พี่เอกนะคะพูดเป็นภาษาใต้เชิญชวนพี่น้องชาวใต้
ครับ
มาชมการ
ครับ
แข่งขันครั้งนี้แล้วก็งานการกุศลครั้งนี้มาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ
ครับครับสวัสดีกับพี่น้องชาวไทยนะครับ
ชาวใต้
และพี่ชาวใต้นะครับ
ค่ะ
14 จังหวัดภาคใต้และก็พี่น้องชาวใต้ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาชมมวยนะครับลุมพินีนะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับ
ค่ะ
ในงานนี้นะครับเราจัดให้มีมวยการกุศลนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องอาสาจรคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มารวมกันเยอะๆนะครับมาชมมวยมั่นและก็ได้ทำบุญกุศลให้กับ พี่น้องอาสาด้วยครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็ติดตามได้นะคะทางช่องสีฟ้าสีแดงสีดำดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะหรือว่าต้นน้ำเชิญยิ้มได้เลยนะคะก็จะมีข่าวสารนะคะเกี่ยวกับมูลนิธิจราจรนะคะประชาสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ติดตามกันได้นะคะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงสีดำและก็ทาง
ครับ
หนังสือพิมพ์ไทยชนนะคะ
ครับครับยินดีนะครับ
นะคะ ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่ call center ข้อมูลดีจรนะครับ
ค่ะ
ที่ 0836112000 0836113000นะครับแล้วก็ที่ ออฟฟิศข้อมูลทีจรนะครับ02275นะครับ5536ถึง7นะครับ
ค่ะนะคะ
หรือพี่น้องสะสมทั้งหมดนะครับติดต่อได้เลยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ให้ย้ำอีกทีว่างานอะไรจัดที่ไหนย้ำอีกทีนึงค่ะทิ้งท้ายค่ะ
ครับ งานของ มูลนิธิจราจรนะครับ จัดที่ สนามมวยลุมพินีนะครับ
ค่ะ
รามอินทราเราเองไกลๆนะครับ
เป็น งานแข่งขัน
ชก
ชกมวย
ครับลุมพินีเวิลด์นะครับ
นะคะ ก็เป็นงานการกุศลเนาะ
ครับ การกุศลครับแต่เป็นมวยระดับโลกนะครับ
เรียกว่าระดับโลกเลยแล้วก็พิธีกรเนี่ยชื่อดังด้วย
ครับ ครับ
นะคะกับ
ครับ
คุณแมทธิว
แมทธิวครับครับ
งานนี้ไม่พลาดนะคะก็มวยไม่ควรพลาดเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ได้ช่วยงานการกุศล
มากันเยอะๆนะครับ
ช่วยสาธารณกุศลก็ช่วยเรื่องของคนพิการ
ครับคนน้อยโอกาสและมอบทุนการศึกษานักเรียนด้วยครับ
ใช่ไหมคะ คนด้อยโอกาส มาช่วยกันเยอะๆนะคะทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกช่องทางเลยนะคะทางช่องสีฟ้าสีแดงสีดำนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มรายงานและเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ